เอาไว้นะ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  เอาไว้นะ
อุ้ยเฮียบึ้มบั้ม
เฮ้ยมันบึ้มกันแล้วอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยรถกูเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไปชนเขาไปชนเขา
โคตรแหลกไอ้เหี้ยคอมแม่งโคตรกากไอ้สัส เอาแล้วอ่ะลั่นแล้วอ่ะ เอาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนตรงนี้เฟรมวิ่ง120 130วะ
คอมแฟนกูโคตรกากเลยอ่ะโอ้ยยี่ด้วยชี้ชนะเนี่ยทำไมเอ็นวีน้อยเหรอ
เขาไม่ครบเปล่าเขายังรวมไม่ครบเปล่า
เออคนไม่ครบเหรอวะ โอ้เอ็นวีอยู่บนบ้านเหรอ
แต่กูว่า20กว่าว่ะกูดูตรงแล้วนะ
นี่ SMD แพ้ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย ชัวร์ไอ้เหี้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ย ทางขวาเหรอ
เหมือนแบบเหมือนที่ฮิโรชิรู้อะนะไฟสุดท้ายแล้วแม่งหน่อยอะแบบรีบรีบเข้ารีบเอาอะ
เรียบร้อยซ่อมประตูโดนเลย เฮ้ยชี้ชนะว่า
ว่า อีกแค่กี่คนวะอีกแค่15สกอร์เนี่ย
เออ
แต่กูว่าเนี่ย 20 30คนน่ะดูทรงแล้ว
เหี้ยเรียบร้อยฮิโรชิชนะละ เฮ้ยเหี้ยไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ
ไม่แน่ก็แฮก็แย่แล้วมึงไอ้เหี้ยมึงดูดี
มึงดู SMD ดิมันอยู่ทางขวา สีแม่งเหมือนกันเหรอวะไอ้สัส เฮ้ยทำไมฮิโรชิมันเริ่มน้อยลงน้อยลงวะเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
ๆโดนขังในบ้านดูแล้วนะ
เพื่อน ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนแพ้เนี่ยฮิโรชิอะ
ฮิโรชิโดนขังในบ้านฝั่งขวาน่ะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนว่ะ งอมว่ะ
บ้านใครอ่ะบ้าน SMD
บ้า SMD
เฮ้ยมาเติมมึงเห็นรถสี่เปล่า
อุ้ยไม่แพ้
นี่ฮิโรชิหายไปไหนอ่ะ มันโดนกันบ้าน
จริงเหรอ
เออ หายหมดเลย เรียบร้อยเฮียโอ้โหดูคนดูดิ
กูบอกเลยปืน SMD ฟรีจัดข้างบนสุด
กูโดนลำ
เออไม่เนี่ยตอนนั้นที่เล่น SMD เล่นตรงบ้านก็โดน
โอ้ยเฮียโดนเหรอ
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
นี่ไงดูยังอยู่เต็มเยอะอยู่เลย
แต่น้อยกว่าเดิมเยอะมากเลยนะตอนแรกแบบบูมเลยตรงเนี้ย
ไม่ SMD อยู่ไหนอ่ะ
SMD อยู่ในบ้าน
หรอ
เออ งอม
ยังไม่ได้ไฟเหรอ
เอ้ยไอ้เฮียมันมาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียมันเอาสมไว้ตรงนี้ ทำไมไม่เอาไปไกลๆ เอาไปไกลๆดูวะ โอ้ฮิโรชิชนะนะ ใครทายแพ้โดนนะโดนนะเฮียโดนนะ โดนนะ แล้วใครชนะแล้วมันดูไงอะทายผลอะ เอ้า เอ้า SMD เอาพี่ชายวอเทอร์กูเหรอใช่เหรอ กูว่าใช่นะแต่งตัวอย่างเงี้ย หนึ่งหนึ่งกันไปเลยหนึ่งหนึ่งกันไปเลย หนึ่งหนึ่งกันไปเลย
ของไอ้นั่นหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอยู่ในบ้านอ่ะมึงเห็นไหมนะ
พี่ มึงเห็นว่าพี่วอเทอร์เหรอใช่เหรอแต่งตัวอย่างเงี้ยใส่เกงวอร์ม
ตรงไหน
ไปแล้วหายไปแล้วเอ้ยมันจะออกมาเอาศพ มันจะออกมาเอาศพนะ เรียบร้อย MD ออกมาเอาศพ ไม่มีปืนอยู่บนรถนี่หว่า GG นะ
กูว่าเกินประมาณ20 เคสอะกูดูละ
GG นะกูสรุปผลเลยนะคนดูอย่างเงี้ยสรุปผลได้ปะ ผมมันเอาศพออกแล้วเอ็มไอ้เฮียชิวเอาศพออกแล้ววะ
อ้าวมันก็ต้องรีบดิมันเกินเป้าหมายแล้วมันอุ้มก็จบแล้วเนี่ย
มึงเห็นหนึ่งหนึ่งตรงรถไหมมึงเห็นไหม
กูเห็นแล้วตรงไหนข้างในเลยข้างในบ้านปะ
เนี่ยข้างนอกเนี่ยโดนลุม3-1กันอะ โอ้ตายที่โดนยัดอย่างเงี้ยแม่งไม่รอดหรอกสัส เรียบร้อย เฮ้ยเฮียชีเข้าไปในบ้าน
จริงๆน่าจะรีบอุ้มเลยเนาะแค่15 เคสเอง ปล่อยเลยรีบอุ้ม
เรียบร้อยเรียบร้อยกูสรุปผลเลยนะคนดู สรุปผล ขออนุญาตสรุปผลนะครับผม ขออนุญาตเลือกผลลัพธ์นะครับว่าเป็นฮิโรชินะครับผม เรียบร้อยครับ ฮิโรชิชนะนะครับผม
โอ้อยากดูอ่ะ
ใครที่เชียร์ SMD ก็เสียใจด้วยนะครับ ฮิโรชิ win เรียบร้อยฮิโรชิชนะแล้ว yes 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 ขาบ้านอีกแล้วอุ้ย มีการวับทวิตนะครับผมช็อตนี้ยังไงครับ
ดูดิSMD แล้วว่าน่ะขี่รถตู้ออกไปน่ะรถดำน่ะกูเห็นน่ะ
แค่นี้มันก็ชนะแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันอุ้มได้10เคสอะ
มันไม่รีบอุ้มวะมันรออะไรวะ
ร้อยครับผม
เอาซวยนะตำรวจมาซวยนะ
เพื่อนเพื่อนไปธนาคารเพื่อนธนาคาร
เออไป
ใช่ไหม
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เนี่ย
ชนะแล้วแก๊งรักกู
รออะไรจินฮิโรชิ
อ๋อมึงก็เหมือนกันแหละครับอยู่นานกว่ากูอีก
ไอ้กูอยู่ในประเทศนานกว่านะเฮ้ย
อยู่ในนานกว่าเหมือนกันไปอยู่แค่เดือนสองเดือนเองทีละทีอะ
เออมึงก็พอๆกูแหละ
พอพ่อมาไอ้ควาย มึงอยู่ในประเทศพร้อมกูไอ้ควาย เล่นไหนมึงจะเอาเลยไหมล่ะ2 ต่อ 6